Z T V.
ช่วงนี้หนุ่มเอิร์ธเขาจะพาเราไปอัปเดตนวัตกรรมยานยนต์ นิสสัน อัลเมร่าใหม่ ตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่กับอีกหนึ่งงานดีๆกับ nissan นะครับวันนี้เรามาทดสอบเจ้านี่เลยครับ The New Nissan Almera ครับที่เพิ่งเปิดตัว Minor Change กันไปหมาดๆเลยนะครับวันนี้เรามาทดสอบกันบนเส้นทางกรุงเทพสระบุรีครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ผมต้องบอกเลยว่า feeling การขับของ Almera Minor Change ตัวนี้นะครับผมว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวเก่ามากมายนะครับแต่เขาก็มีการปรับเล็กน้อยนะเพื่อทำให้คันนี้มีการขับขี่ที่ดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเมืองเนี่ยผมชอบมากเลยคันนี้นะครับก็มีช่วงล่างที่นั่งสบายอยู่แล้วก็มีเครื่องที่แรงระดับหนึ่งนะครับสามารถใช้งานในเมืองได้สะดวกสบายมากเลยนะครับทางไกลอาจจะใช้ความเร็วมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าผมว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทำมาดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับนี่ขนาดผมขับใช้ความเร็วอยู่ระดับหนึ่งก็ได้ประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับถ้าใครขับประหยัดน้ำมันจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะได้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรสบายๆนะครับใน Nissan Almera ตัวนี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็น Minor Change น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของ Almera Generation นี้แล้วผมต้องบอกเลยว่าเขาทำมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับกับกระจังหน้าใหม่ด้านหน้านี่นะครับรวมไปถึงนี่เป็น product แรกที่เป็นใน line-up ปกตินะครับที่ nissan ประเทศไทยได้มีการ ซี ไอ โลโก้ใหม่มาใส่นะครับผมว่าโลโก้ตัวนี้ดูดีไซน์ modern มากนะครับด้านหน้าจะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี นะครับในรุ่น วี แอล ตัวท็อปนี่นะมาพร้อมกับเส้น Daytime Running Light มาให้ด้วยรวมไปถึงมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้านล่างด้วยทำให้มีความสปอร์ตมากๆเลยนะครับด้านหน้านี่นะครับเป็นการเปลี่ยนล้อลายใหม่นะครับขอบ สิบห้า นิ้วพร้อมกับโลโก้ nissan ตัวใหม่เป็นเบรกดิสยางขนาด หนึ่งเก้าห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับเป็นยางที่ผมว่าดีสำหรับรถ city car แบบนี้นะเพราะทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันด้านข้างก็จะเป็นการแต่งโครเมียมดำนะครับในรุ่น วี แอล นี้พร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นการแต่งลมครึ่งบนนะจะเป็นสีดำหมดเลยหลังคาดำแล้วก็ขอบกระจกสีดำหมดเลยทำให้รถดูสปอร์ตนะครับ จริงๆผมว่าด้านหลังแทบจะดูไม่ออกเลยว่ามันเปลี่ยนตรงไหนบ้างแต่ว่ามีความเท่อยู่อย่างเช่นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ทำให้รถดูแบบว่าเข้ากับสมัยนี้มากนะครับและตรงนี้เป็นเขียนว่า Almera รุ่น วี แอล และโลโก้ Nissan ซี ไอ ใหม่นะครับแล้วลงมาด้านล่างครับจะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับให้ความสปอร์ตรวมๆเนี่ยผมว่าด้านนอกของ Almera ตัวนี้ก็ทำมาได้ดีนะครับทำให้รถเดดูมีความสปอร์ตเท่อยู่ ขึ้นมาดูด้านในของเอ่อ Nissan Almera ผมว่าอย่างแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือว่า มันดูทันสมัยมากขึ้นนะ เป็นจอขนาดใหญ่นะครับ คมชัดสูง รวมไปถึงนะครับ มีทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาให้ ด้านในผมว่าเขาเลือกวัสดุมาได้ดีนะครับทำให้รู้สึกหรูหรามากๆ นอกจากนั้นบนเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ผมว่านั่งสบายอยู่พอสมควรเลยแต่เป็นเบาะ manual ทั้งด้านคนขับ แล้วก็คนนั่งด้านหน้าเลยนะครับ สามารถปรับขึ้นลงแบบที่พนักเอนได้ และก็สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้ พวงมาลัยคนขับเป็นพวงมาลัยรุ่นล่าสุดของ nissan เป็นพวงมาลัยท้ายตัดด้วย ก็มีพวกระบบ multifunction มาให้นะครับบนพวงมาลัยแล้วก็ระบบ cruise control อยู่ฝั่งขวานี่ นอกจากนั้นนะครับในโทรศัพท์ก็สามารถเปิดดูระบบ Nissan Connect ได้นะครับ ด้านในเวลาเปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็จะบอกเลยว่ารถเราอยู่ไหนนะครับ สีอะไร สเปคแบบไหนมันจะขึ้นรูปตรงนี้เลยนะครับ สามารถล็อกรถได้แล้วก็สามารถสตาร์ทรถได้จากแอปพลิเคชันเลย สามารถเช็คสถานะรถยนต์ได้ แรงดันลมยางนะครับ เบรกเป็นยังไง ระบบล็อกเบรกนะครับถุงลมนิรภัยเป็นยังไงบ้างนะครับ นอกจากนั้นก็สามารถเปิดการเฝ้าระวังนะครับ การ alert อะไรพวกนี้ แล้วก็ประวัติการขับขี่นะครับ ว่าเราขับไปไหนบ้างนะครับ ใน Almera ตัวนี้ผมว่าทำมาได้ดีมากนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ The New Nissan Almera นะครับหรือ Nissan รุ่นใดๆสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Nissan ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สามารถติดตามรายการได้ผ่านช่องทางด้านล่างนี้ทั้งหมดเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ